ใครเป็นเหมือนกันบ้าง ผมแห้งเสียชี้ฟูขาดหลุดร่วง ใช้มากี่ตัวก็ไม่ตอบโจทย์ จนได้มาเจอตัวนี้ค่ะทุกคนฮาวิล่าแชมพูสูตรสมุนไพรสด ซึ่งตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับเรามากๆ เพราะว่าเขาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมร่วงและหนังศีรษะอ่อนแอ และจะบอกว่าตัวนี้นะคะ เขาเป็นแชมพูเซรั่มโสมดำสมุนไพรสกัดสด ที่มีส่วนผสมและสารสกัดจากอัญชัน มะกรูด บอระเพ็ดใบส้มป่อย และชุมเห็ดใยสารสกัดแต่ละตัวบอกเลยนะคะ ว่าคัดสรรมาอย่างดี ใช้ตัวนี้แล้วดียังไงนะคะ เขาจะช่วยลดผมร่วง กระตุ้นการเกิดเส้นผมใหม่ ขจัดรังแค ฟื้นฟูผมใหม่ให้แข็งแรง บำรุงหนังศีรษะให้สุขภาพดี ใช้ได้ทั้งชายและหญิงและทุกวัย ผลลัพธ์หลังใช้ตัวนี้นะคะ คือผมขาดหลุดร่วงน้อยมากแทบจะไม่ร่วงเลย และสัมผัสได้เลยว่าสุขภาพผมของเราคือดีขึ้นจากเดิมมากๆสำหรับใครที่มีปัญหาสารพัดผมอยู่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆ แต่ยังไม่เจอสักที สมายขอป้ายยาตัวนี้เลย
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ